รวยมากดูพูดดูเหมือนจิบจิบก็จิบจิบแหละเนาะ อืมนะ เศรษฐีในย่านนี่อืมค่ะ นะคะจำนวนด้วยหลักฐานขนาดนี้ไม่เหลือ คอยก็ว่าบ่เหลือแต่ทุกทุกวันนี้มันเหมือนเป็นการประวิงเวลาน่ะอืมแต่เอง อืม ไซโคพาสเออสำนึกผิดบกพร่อง นี่ล่ะ หนูจำได้โลกนี้นะ <laughs> ไซโคพาสนี่ล่ะคุณแพรเป็นสีอืม อ่าเขาถูกเสมอค่ะเออเจ้าของไม่เคยผิดถือเสมอนะอืมไซโคพาสนี่ละโลกนี้แหละหนูจำได้อยู่อืมเหมาะเหมาะมากเลยค่ะอืมจะเอาเหตุผลอะไรมาขออีกถ้าจะขอคุณต้องหาเหตุผลที่เขาจะเชื่อคุณได้ใช่ค่ะอืมต้องหาเหตุผลที่เชื่อคุณที่เชื่อได้อืม แล้วก็ต้องมีหลักฐาน อ่าหลักฐานที่จะมา ระบุว่า ระบุว่าคุณ คุณ บริสุทธิ์หรือว่าคุณไม่ได้ผิดอะไรอย่างเงี้ย อืม เออถ้าจะเอาแค่ อันที่ผ่านมาเนาะถ้าจะเอาแค่ ลายเซ็นของเจ้าของเดิมว่าเซ็นยินยอมให้เข้าไปทำ อ่านะ จะเอาแค่ลายเซ็นเจ้าของเดิมว่าได้เซ็นยินยอมให้ได้เข้าให้เข้าไปทำประโยชน์ในที่ตรงนั้นแล้วตัวเองจะพ้นผิด คิดใหม่ค่ะ คิดใหม่นะคะเพราะอะไรเพราะเจ้าเพราะเจ้าของเดิมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปมอบให้ใครหรือจะไปยกให้ใครหรือจะไป อนุญาตให้ใครเข้าไปทำค่ะ ตรงนั้นนะคะ อ่ามันมีการที่ใช้หลักฐานในการที่ให้เจ้าของเดิมนี่เซ็นยินยอมในการเข้าไปทำประโยชน์ในที่ตรงนั้น อืม เอาไปร้องขอความเป็นธรรม ไม่ได้ผลค่ะ ขอชีบอกว่าเจ้าของเดิมไม่มีสิทธิ์ อืม <coughs> ก็ยังว่าเจ้าของเดิมไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นแล้วในที่ดินนี้ถึงจะมีสิทธิ์ก็ไม่สามารถยกให้คนอื่นได้ อีปึก <laughs> อ่านคอมเมนต์พี่แอน <laughs> ก็จังว่าเขาเอาอันนี้ละไปนะน่ะอืมค่ะจังว่าเขาเอาอันนี้ละเขาไปนะนะเออเขาก็คิดว่า คิดว่าเจ้าของเจ้าของเดิมนะมีสิทธิ์ในที่ดิน อืมว่าทางการอนุอนุญาตอนุโลมและเข้าโครงการ อืม ค่ะ <laughs> เออก็เลยใช้ตรงนี้นะคะโดยการที่เอ่ออ่าได้มีการร่าง ร่างหนังสือร่างหนังสือร่างอะไรอะไรทุกอย่างให้เจ้าของเดิมเซ็นเออเซ็นอ่าเหมือนกับเซ็น เซ็นยอมรับว่าตัวเองเป็นคนอนุญาตให้เข้าไปทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของเดิมไปน้ำกันโอโหลด <laughs> <laughs> เออ นะ แล้วแบบนี้ถ้าเจ้าของเดิมเขาพูดความจริง เขา พูดความจริงไหมคะว่าได้ซื้อขายแล้วเจ้าของเก่าจะผิดด้วยหรือเปล่าคะ เจ้าของ เจ้าของเก่านะคะ ในเรื่องของถ้าสมมุติว่าเจ้าของเดิมพูดว่ามีการซื้อขายกันนะคะ เจ้าของเก่าจะได้โทษได้รับโทษในเรื่องของการ ยึดที่ดินกลับคืนสู่รัฐ ค่ะ นั่นคือโทษของเจ้าของเดิม ซึ่งมันก็ เขาเรียกว่าอย่างวะ มันก็เป็นเรื่อง เรื่องที่เขาต้องเสียอยู่แล้วมันบอกเขาซื้อขายถึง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 อ่าเรื่องนี้ไม่มีใครจับได้เขาก็ต้องเสียที่ดินตรงนั้นอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ อืม เออ แต่ตอนเนี้ย มันมีคนกำลังจะพยายามดึงให้เจ้าของเดิมมารับผิด มารับผิดในเรื่องนี้ อืม เจ้าของเดิมหมดสิทธิ์ในที่ดินตั้งแต่ ไม่เข้าไปทำกิน ปล่อยให้รกร้างว่างเปล่าค่ะ ไม่ค่ะ เจ้าของเดิม อ่า อันนี้ที่โนนหมีหมองนะคะ โนนหมีหมอง เจ้าของเดิมเสียสิทธิ์ตั้งแต่ให้คนใหม่เข้าทำประโยชน์ ค่ะ เออ ตั้งแต่ให้คนใหม่เข้าไปทำประโยชน์ เข้าไปปลูก นู่นปลูกนี่ อืม ปลูกกล้วย ปลูกข้าว ปลูกไว้ ปลูกทุเรียนอะไรอะ เสียสิทธิ์ไปแล้วค่ะ อืม ใช่ เสียที่เป็นเงินสด <coughs> แต่เขาอ่ะกลัวในส่วน กลัวในส่วนเรื่องของการซื้อขายมากกว่า กลัวความผิดในเรื่องของการซื้อขายมากกว่าน่ะ เออ เขาก็เลยปฏิเสธว่าไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายกันค่ะ ให้ ให้โดยเสน่หา ให้โดย ให้อ่าเข้ามาทำ ให้เข้ามาทำ เขาเรียกว่าไง ชั่วคราวค่ะ อืม นะ แล้วก็เป็นผลดีกับเจ้าของที่ไปเนาะ เพราะว่าในเรื่องนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเจ้าของที่ เจ้าของที่ปฏิเสธว่าไม่ได้ซื้อขายเนี่ย คนที่ คนที่ซื้ออ่ะ ก็ไม่สามารถเอามาเอาผิด คนที่ขายอ่ะ เจ้าของเดิมอ่ะ ในภายหลังได้ อืม อันนี้มันเป็นผลดีนะ เป็นผลดีกับคนที่ขายนะ เจ้าของเดิมอ่ะ คนซื้ออ่ะไม่สามารถมาเอาผิด หรือว่าไม่สามารถเรียกร้อง หรือไม่สามารถที่จะไปฟ้องเอาเงินคืนได้อ่ะ เพราะว่า ปฏิเสธในการซื้อขายตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม อืม อันนี้เป็นผลดีกับเจ้าของเดิมเด้อ เออ จังไหนก็บ่รอดค่ะ ไม่ผิดขายได้ถ้ามีคนซื้อ <laughs> เออ ขายได้คัน คันมีคนซื้อ <laughs> คนซื้อก็ไป ไปรับผิดเอา <laughs> ใช่ไหมคุณสุนันท์ <laughs> เออ เนาะ <coughs> คนที่เข้าไปทำก็บุกรุกอยู่ดีครับ ใช่ค่ะ คุณอมรนะคะ อืม เพราะไม่ใช่ลูกแมนสิให้ให้จังได้ ด้วยเหตุผลอะไร ก็ไม่สามารถค่ะ เพราะว่าเจ้าของเดิมไม่ได้มีสิทธิ์อะไรจ้ะ อืม เออ นั่นๆ เสียเงิน จ่ายเออจ่ายก่อน <laughs> จะเท่าใดล่ะ เออ นะ แต่ว่าพูดถึงในเรื่องของ อ่า ในเรื่อง ในเรื่องของการซื้อขายอันนี้นะ มันก็มีคอมเมนต์นะคะ จากคนรักป่าก็ เอ่อ มีความสงสัยอยู่ว่า ทำไม มีเงินขนาดนั้นน่ะ ทำไมถึงไม่ไปซื้อที่มันถูกต้องตามกฎหมายที่ที่มีตาคุด หรือว่าที่ที่มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นป่าสงวน หรือว่าเป็นอะไรของรัฐอ่ะ อืม อืม นะ ก็มีความ มี มีคอมเมนต์ คอมเมนต์นี้มาเนาะ เออ เราก็ยัง เราก็ เราก็คิดอยู่นะ จริงด้วย จริงด้วยนะ ว่า เงินขนาดนั้นนะ มีเงินเยอะขนาดนั้นแล้วอะ ทำไมจะต้องมาซื้อที่แบบนี้ สวัสดีครับ <laughs>
ใช่หาแว่นตาเนาะก็มีท่านเด้นั่นแหละลงมาก็
สวัสดีครับ ผู้ใดครับ ไลฟ์สดอยู่ครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ เอาสวัสดีครับยังไง
สวัสดีครับนี่ครับ
สวัสดีครับ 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 มีคนดูห้าร้อยสามคนเลย <laughs> จักลูก <laughs>
อัพพู
อายอาดเฟือง
อัดเฟือง
<laughs> อืม มาดูอาดเฟืองป่ะ
ครับ
อืม ค่ะ โอ้
โอ้
<laughs> มานั่งตักเลยบาทนี่เอา
วิญญาณเผลอได้ดื้อจะว่า
จังได จังไดคะ
<laughs> โอ้โหนั่งยิ้มเฉย
<laughs> อ่า นะ เอฟ ซี มีผู้บ่าวมานั่งตักแล้วบัดนี้ ค่ะ
<laughs>
<laughs> อุ้ยฟันไปไหนหมด
กินแครอท
เออ
ฟันหาย
<coughs> ฟันไปไหนหมดหืม